สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมโจลินที่ Meta Oppa นะครับ ในวันนี้นะครับโจจะเอากิจกรรมใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากที่ Easter Egg จบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะมาพูดให้ทุกๆคนได้อัปเดตกันนะครับ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ Trailblazer ครับ เป็นกิจกรรมที่จะทำให้เรานะครับสามารถได้ GMT ขึ้น 3 เท่าในเวลา 48 ชั่วโมงฮะ แน่นอนครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลอะไรออกมาเลย แต่ว่าเชื่อไหมครับว่า Trailblazer ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก และมาดูกันนะครับว่ากิจกรรม Trailblazer ครั้งที่แล้วมีกฎอะไรกันบ้างครับ และการหาตั๋วนั้นเขาหากันอย่างไร มาติดตามในคลิปนี้ครับ ซึ่งในกิจกรรม Trailblazer ในช่วงเดือนธันวานะครับ การที่จะหาตั๋วนั้นนะครับจำเป็นที่จะต้อง burn Energy ทั้งหมด 2 Energy นะครับต่อตั๋ว 2 ใบครับ ซึ่งจากตารางนะครับที่ผมเอามาโชว์ให้ทุกๆคนดูตรงนี้นะครับเขาจะมีบอกเลยนะฮะว่าในช่วงของ Energy ตั้งแต่ 2 เป็นต้นไปและต่ำกว่า 4 Energy เมื่อถูก burn ต่อครั้งนะครับ จะได้ตั๋วทั้งหมด 2 ใบ และถ้าเกิดตั้งแต่ 4 จนถึง 9 Energy ขึ้นไปต่อครั้งนะครับ จะได้ตั๋วทั้งหมด 4 ใบ 9 ถึง 12 Energy นะครับ ก็จะอยู่ที่ 6 ใบ 12 ถึง 20 Energy ก็อยู่ที่ 8 ใบ และก็ 20 Energy นะครับ จะได้ตั๋วทั้งหมด 10 ใบครับ ซึ่งไม่ได้บอกว่านะครับจำนวนตั๋วต่อ 1 ใบเนี่ยจะ qualify ต่อจำนวนคน 1 คนนะครับ แต่จำเป็นที่จะต้องสะสมตั๋วตัวนี้ให้ได้ถึง 50 ใบด้วยกันนะฮะ เพื่อจะให้เกิดการ qualify เพื่อจะร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือว่าใน wallet ของเรานะครับ มันจะต้องมีรองเท้าขั้นต่ำ1คู่ ในกรณีถ้าเกิดจู่ๆเรามีการโอนออกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโอนออกไปมิ้นนะครับ หรือโอนออกไปหาเพื่อนนะครับ ทุกอย่างจะถูก reset เป็นศูนย์ทันทีนะครับ ดังนั้นจำเป็นจะต้องมีminimum ขั้นต่ำ1คู่เท่านั้น และสำหรับใครก็ตามนะครับที่ผ่าน qualify เข้าร่วมกิจกรรม Trailblazer ในครั้งที่แล้วนะครับ ภายในระยะเวลา 48 ชั่วโมง ก็จะได้รับ GST 3 เท่า และนอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่สามารถสะสมตัว ticket ได้เกิน 200 ticket นะครับ ก็จะได้รับ GMT Airdrop ครับ ซึ่ง GMT Airdrop ครั้งนั้นนะครับ ก็ได้แจกจ่ายกันไปเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองครับ และเนื่องจากว่านะครับข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรม Trailblazer ในครั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับยังไม่มีออกมาเลยนะฮะจริงๆแล้วตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็เพียงแค่คาดคะเนนะครับว่าเราควรจะต้องทำอะไรบ้าง โดยอย่างแรกนะครับที่ผมเห็นนะฮะก็คือ 1 เราจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวของ Energy นะครับให้หมดทุกๆวันนะครับ เพราะส่วนใหญ่นะครับหลายๆ คนที่เพิ่งจะเริ่มเกมเกมนี้นะครับก็จะมี sneaker อยู่ 1 คู่ครับซึ่งจะได้ Energy ทั้งหมด 2 Energy นะฮะซึ่งจะทำให้เรานะครับสามารถได้ตัว ticket นะครับ2 ticket เป็นต้นไปนะครับในทุกๆวันครับ และก็ยังไม่รวมถึงเรื่องของระยะเวลาว่าเขาจะเก็บข้อมูลตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ จึงทำให้สิ่งที่เราทำได้นะตอนนี้คือต้องวิ่งทุกวันออกกำลังกายทุกวันและใช้ Energy ให้หมด และในส่วนใครนะครับที่คิดว่าสามารถที่จะเพิ่มจำนวน Energy ได้นะครับ เพื่ออาจจะไปลุ้นนะฮะรอรับตัว GMT Airdrop หรือในรอบนี้อาจจะได้เป็น Airdrop แบบอื่นก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็สามารถที่จะสะสมตัวรองเท้าเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อจำนวนของ Energy ที่สามารถ burn ต่อวันเนี่ยเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะครับ เพราะตรงนี้นะครับเราก็ยังไม่รู้ว่าในรอบนี้นะครับเขาจะต้องการนะครับจำนวนของ ticket เพิ่มขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าจำนวน ticket ในรอบที่แล้วนะฮะต้องอย่าลืมนะครับว่าเป็นช่วงเริ่มต้นของเกม ณตอนนี้นะครับผ่านมาแล้วนะฮะประมาณ 3-4 เดือนนะครับก็จะมีหลายๆ คนที่มองว่าในเรื่องของการ burn ตัว 9 Energy นะครับ 12 Energy 20 Energy อาจจะเป็นอะไรที่ทำได้ง่ายมากๆแล้วนะครับก็คงจะต้องไปรอนะครับในช่วงของ AMA ที่กำลังจะเกิดขึ้นอาทิตย์นี้ครับว่าจะมีการพูดถึงตัวกิจกรรม Trailblazer ตัวนี้กันหรือเปล่าครับสำหรับวันนี้ครับโจต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่มารับฟังกันในวันนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาตัว Activation Code นะครับหรือมีเพื่อนกำลังมองหา Activation Code ในครั้งนี้นะครับโจก็มีการซ่อนตัว Activation Code ไว้ในคลิปเหมือนกันครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ เป็นกำลังใจให้โจด้วยนะฮะด้วยการกดกระดิ่งติ้งติ้งและ Subscribe ให้ด้วยครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ ไปแล้วครับ